หนาวนี้ที่บึงกาฬครับผม ครับผม ครับผม ไม่กินไม่นอน สวัสดีปีใหม่ 2565 ครับผม โชคดีมีชัยไปกับปีใหม่นี้ ตลอดปีตลอดไปครับผม
เธอมาเจอไม่ได้จะ
วันนี้พาลูกสาวมาเดินริมโขงครับผม บรรยากาศสุดยอดครับผม
เจอเรื่องของเขา เธอจะไม่ร้องไม่อยากไปต่อ โปรดจงเชื่อฉันได้ไหม
บรรยากาศค่ำคืนนี้ครับผมที่ริมโขงจังหวัดบึงกาฬครับผม หนาวนี้ที่บึงกาฬ ทางบึงกาฬเฮาได้จัดไว้ครับผม ทางนั้นก็เป็นวงดนตรีครับผม เพลงม่วนๆ จักบาทครับผม ส่วนฝั่งทางนี้ โอ้โห ข้ามฝั่งโขงไปครับผม สปป.ลาวครับผม ปากซัน ปากกระดิ่งครับผม ฝั่งพุ้นละครับผม ฝั่งโขง
ไม่เคยเป็นแบบนี้เลย เธอคนที่เคย เขาเรียกมันว่าความรัก เธอรักฉันเหมือนเธอไม่เคยเจอสักครั้ง และรู้ไว้ว่าคนที่เธอเกิดมาเพื่อจะรักเธอ ไม่มีวันทำเธอเสียใจ
ลูกสาวคนสวยครับผม วันนี้มาถ่ายภาพครับผม บรรยากาศครับผม ชิวๆ ครับผมวันนี้ เดิน หนาวนี้ที่บึงกาฬครับผม เรามาดูอาหารกันหน่อยครับวันนี้ บรรยากาศครับผม หลายคนก็มาถ่ายรูปวิดีโอไปครับผม สุดยอดครับผม บรรยากาศโอ้โหแจ่มแจ่มครับผม
ไม่รักอยากให้บอกใคร อยากให้รักฉันแบบที่เป็นฉันจริงๆอย่าทำให้เป็นใคร
ผู้คนก็มานั่งพักผ่อนชิวๆครับผมวันนี้ หนาวนี้ที่บึงกาฬครับผม ถนน ริมโขงครับผม บรรยากาศครับผม หลังจากที่ โควิด ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันเนาะครับผมก็ อยู่ในมาตรการป้องกันโควิดคนที่เข้ามาก็มีการตรวจวัดอุณหภูมิแล้วก็ ผ่านการสแกนก็เข้ามาเดินพักผ่อนชิวๆครับผม
วันหนึ่งหากพบตัวเอง วันแรกมองหนทาง แล้ววันนั้นดอกไม้จะกลับไปหาเธอ
มีวงดนตรีให้เราฟังชิวๆสบายๆครับผม อ้าว ใครเนี่ย
ใจจริงก็ รักเธอ ทั้งรัก
สามสาวครับผมสามสาวของเราวันนี้
มันทนทนตามต่อไปไม่ไหว อยากเป็นตัวเองอยากเป็นตัวฉันคนเดิมอย่าตามอะไรเข้าไป ฉันเคย
หลายคนก็มาเดินเป็นคู่เป็นคู่ครับผมบรรยากาศหนาวๆโอ้โห ช้าเหมือนกันครับผมบางทีก็ เพราะเรามาสามคนครับผมเราไม่ได้มาเป็นคู่วันนี้ <laughs> บรรยากาศครับผมหนาวนี้ที่บึงกาฬ หลายคนก็มาถ่ายรูป ที่ระลึก ครับผม บรรยากาศครับผม ชิวๆครับผมวันนี้ วันที่ 3 มกราคม มาเดินอาจจะเป็นวันสุดท้ายของงานวันนี้ครับผม โอ้ถ่ายรูปคู่กันครับผม
รักเธอมากที่สุดแต่มัน ก็ต้องเปลี่ยนไป วันนี้ฉันจะเจอฉันขอไปเป็นตัว จากนี้แล้วต่อไปฉันขอไปเป็นตัว
น่าจะกลับแล้ววันนี้ บรรยากาศครับผม เลือกสินค้านะครับวันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกครับพี่น้องเพื่อนๆ เป็นบรรยากาศ อากาศปีใหม่ ริมโขงบึงกาฬบ้านเฮาเนาะครับผมนี่ล่ะ คันแล้งมาคันว่าฮอดปีใหม่ก็เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำออกแล้วก็ โอ้ เนาะครับพี่น้อง มันก็เป็นคือแล้งโลดอีสานบ้านเฮาเนาะครับผม สำหรับปีใหม่ปีนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับผม พาไปเบิ่งบรรยากาศริมโขง บรรยากาศที่เขาจัดไว้ให้ไปย่างเดินชมเล่นเนาะครับผม ชมบรรยากาศริมโขง ลมพัดเย็นๆ มื้อนี้ก็มาอยู่ไฮ่นาบ้านเจ้าของนี่แหละครับผม บึงกาฬบ้านเฮาก็เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำออกแล้วก็จั่งซี้แหละครับนี่ ก็ลงทุ่งลงท่าหาปูหาปลาแล้วครับ ต่อไปก็ได้ หาปลามากินซุมกันไปจั่งซั้นแหละครับ บรรยากาศบ้านเฮา วิถีชีวิตความเป็นอยู่ สาระมีบ้างบ่มีบ้างไปจั่งซั้นละเนาะครับ ตามช่วงเวลาของมันเนาะครับผม เพื่อนๆ สำหรับปีใหม่ 2565 นี่ก็ขอให้เพื่อนๆ พี่ๆ ที่ติดตามหรือว่ารับชม ขอให้มีความสุขสมหวัง สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปี 2565 และปีต่อๆ ไป คิดสิ่งใด ขอสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาเด้อครับผม ให้อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน มีร่างกายสุขภาพแข็งแรง สิได้มีแรง มีกำลังแรงใจต่อสู้ในการดำเนินชีวิต ต่อสู้เพื่อชีวิตครอบครัวและตัวเอง ต่อสู้เพื่อคนที่เฮารัก ในการทำงานต่อไป ขอให้สุขสมหวังปรารถนาครับผม จั่งใดก็ฝากไว้ในเด้อครับผม กับช่องห้วยสนาบ Channel ของเฮาเนาะครับผมเนาะ เป็นช่องใหม่ครับผม ก็หัดใหม่ก็เฮ็ดไปจั่งซั้นล่ะครับผม ก็สิพัฒนาฝีมือไปเรื่อย จั่งใดก็ขอกำลังแรงใจจากพี่จากน้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ ถูกใจก็บอกต่อช่องห้วยสนาบ Channel นะครับผม จั่งใดก็ฝากแหน่ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีเพียงเท่านี้แหละเนาะครับผม มาเบิ่งบรรยากาศบ้านๆ ของเฮานี่แหละครับผม จั่งใดก็ติดตามต่อไปครับผม คลิปหน้าสิเป็นเรื่องราวของสิ่งใดก็จั่งว่ากันใหม่ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับผม พบกันใหม่ครับผมคลิปหน้า กับห้วยสนาบ Channel ครับผม